ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
กำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ และเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นั้น สิบสามถึงสิบห้า เป็นวันสงกรานต์ สิบสาม เมษาเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ สิบสี่ เมษาเป็นวันครอบครัวไทย คราวนี้ เราคุยกันเรื่องวันผู้สูงอายุ นะ ผมได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าช่วงแต่ละวัยนะมันเป็นยังไงยังไงนะครับ คราวนี้วันผู้สูงอายุเนี่ย ผมก็อยากจะย้ำกับท่านว่า ท่านอยากเป็นผู้สูงอายุ ที่มีคุณค่าไหม ท่านอยากเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุขไหม นะฮะ เพราะฉะนั้น มันมีเคล็ดลับอยู่ครับ ผู้สูงอายุบางคน ไม่มีความสุข นั่นเป็นเพราะอะไร ผมมักกล่าวไว้ว่า พูดกับลูกศิษย์ว่า วัยหนุ่ม ทำไมไม่พายเรือทวนน้ำ วัยชรา จะได้กลับบ้านโดยปลอดภัย หมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อตอนเป็นหนุ่มเนี่ย ทำไมไม่ทำงานหนัก ทำไมไม่อดออมทำไมไม่สร้างชีวิตไว้ พอเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเยอะขึ้น ถ้ามีเงินทอง แม้ว่าการรักษาพยาบาลเราไม่ต้องจับจ่ายใช้สอยเยอะ แต่ นะถ้ามีเงินมีทอง ลูกหลานมันก็ดูแล เชื่อผมเถอะ นะไม่เชื่อไปดูหนังเรื่องอาม่า <laughs> นะฮะอ่าไม่ใช่อาม่าหลานม่าหลานม่าผมไปดูมาแล้ว นะครับ มีเงินมีทอง อย่างน้อยที่สุดไม่มีลูกหลานมาก็จ้างใครมาดูแล มันก็ยังได้นั่นคือวัยหนุ่มต้องพายเรือทวนน้ำพอวัยชราเราปล่อยเรือไหลมาตามน้ำ นะเราไม่ต้องพายมันก็กลับถึงบ้านได้ นะครับ นี่ ทีนี้พอเราเป็นผู้สูงอายุ ถ้าเราอยากจะเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีความสุข ก็ให้ทำตัวแบบนี้ครับ จู้จี้ขี้บน วันวันพูดจาลำเลิกบุญคุณลูกหลาน ด่าลูกด่าหลาน นะ อย่างนี้ไม่มีความสุข แล้วก็ อยู่แบบแก่กะโหลกกะลา แก่ไม่มีประโยชน์ ไอ้อย่างนั้นก็เป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีคุณค่า พันทิพย์หลวงมามักจะบอกกับใครๆว่า ถ้าอยากเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุข ต้องไม่จู้จี้ขี้บ่น จุกจุกจิกจิกเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นปล่อยวางซะบ้าง พอวาง แล้วมันจะว่าง พอจิตมันว่างมันสบาย มันโล่งมันเบามันไม่หนัก นี่มัน ไม่จู้จี้ขี้บ่น นะครับ และเขาบอกว่าคนแก่จะมีความสุขผู้สูงอายุจะมีความสุข ต้องไม่ขี้ใจน้อยครับ เพราะ คนแก่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ใจน้อย ลูกหลานพูดไม่ถูกหู ใจน้อย ลูกหลานไม่มาหา ใจน้อยโอ้กูอุตส่าห์เลี้ยงมึงมาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะฮะ แต่ทิดบ้วนบอกมา ยึดหลักอัตตาหิอัตโนนาโถ มองมองย้อนชีวิตตัวเอง เมื่อตอนหนุ่มๆไม่คิดจะแต่งงาน นะฮะ จะอยู่เป็นโสด แต่ดวงตาฟ้าชะตาฟ้าลิขิตแต่งงานเอาแต่งงานก็มีเมียสิ พอมีเมียก็มีลูกเพื่อให้ครบวงจรชีวิต นะมีลูกมีมีแม่ยาย นะมีพ่อตา แล้วก็ มีพรรคพวกเพื่อนฝูงนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว นะฮะอ้าวก็อยู่กับลูกกับหลาน ก็ดิ้นรนหาเงินเลี้ยงลูก นะลูกเรียนหนังสือหนังหาพอเรียนจบ ก็ เขาสมัครเข้าทำงาน จัดงานแต่งงานแต่งการให้ จนกระทั่งเป็นปึกแผ่น และเขาก็ต้องจากเราไปตามวิถีชีวิต วันนี้ อยู่กันสองคนตายาย นะฮะ จะเรียกว่าตายายไม่ใช่เรียกว่าปู่ย่า เพราะว่าลูกสาวผมไม่มีหลาน นะฮะถ้ามีละลูกสาวมีหลานก็จะเป็นตายาย แต่นี่ลูกชายมีผมก็เป็นปู่กับย่า ย่าก็อยู่ห้องนึง เพราะว่าเขาก็ชอบดูละคร ผมเป็นปู่ ผมก็อยู่อีกห้องนึง เพราะว่าผมชอบฟังข่าวสาร นะฮะบ้านเมืองหรืออะไรต่ออะไรของผม นะอ้าวก็สรุปแล้วไปไปมามาชีวิตก็อยู่คนเดียว แต่อยู่คนเดียว ไม่เหงา เพราะอะไรครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เรามีโทรศัพท์เรามีแฟนรายการเรามีใคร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 แม้ตัวเราจะอยู่คนเดียว เราก็มีความสุขได้ โดยไม่ต้อง อ่างอแง บ่นใจน้อย นู่นนี่นั่น นะอุตส่าห์เลี้ยงมาทำไมไม่ดูแลฉันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่มีอะ ในทางตรงกันข้าม มีคนตำหนิผมว่าผมดูแลลูกหลานดีเกินไป อ่ะผมก็บอกก็เราไปทำให้เขาเกิดนี่ เมื่อเราทำให้เขาเกิดเราก็ต้องรับผิดชอบเขาทั้งชีวิต นะไม่ใช่ว่าเลี้ยงมาแล้วก็หวังว่าเอ้ย เอ็งต้องเอาเงินมาส่งสวยฉันนะฉันเป็นพ่อเธอแม่เธอเธอต้องเอาเงินมาส่งสวยฉันอ่าผมไม่เป็นอย่างนั้น นะฮะแต่ว่าบางคนก็ไปว่าลูกหลานว่าเอ้ยไม่เอามาให้เลยไม่มีความกตัญญูอ้าวกลายเป็นอย่างนั้น ไอ้ตอนเด็กๆก็ใช้ลูกใช้หลานอย่างกระทาส พอลูกหลานโตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว ก็ยังจะเรียกร้องเอานู่นนี่นั่นจากลูกจากหลานอีกไอ้อย่างนี้ก็เป็นคนแก่ที่ไม่มีความสุข นะเพราะไม่ขี้ใจน้อย และ ที่พูดมาเนี่ย คือไม่พูดจาลำเลิกบุญคุณลูกหลานครับ ถ้าแบบนั้นลูกหลานไม่อยากมาหา นะครับ อย่างนี้ลูกหลานไม่อยากมาหา ทีนี้แม้ว่าเขาจะมีภาระ หน้าที่ บางทีเขาก็มาวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็ไลน์คุยกันในกลุ่มเดี๋ยวนี้มันสบายเนี่ยมีไลน์ นะฮะสงกรานต์เขาก็แวะมานะฮะทานข้าวกันในครอบครัวอะไรต่างๆ แต่มันอยู่ที่ตัวเรา เราเป็นผู้สูงอายุที่น่าเคารพหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ผมก็อยากจะฝากลูกๆหลานๆว่า ถ้าพูดกันจริงๆแล้วก็ ตั้งแต่เราเด็ก ตัวเล็กตัวน้อย นะ กว่าจะเดินได้ พ่อแม่ป้อนน้ำป้อนข้าว ต่อแต่ต้มเตี้ยม จนเติบโต พ่อแม่ดูแล พ่อแม่ส่งเงินไปเรียนหนังสือ ไม่เคยจดไว้เลยว่าแกใช้เงินฉันไปเท่าไหร่แล้วไม่มี พ่อแม่ไม่เคยพูดว่าขาดทุน นะเพราะว่าทุกอย่างทุ่มเทให้ลูก ในขณะเดียวกัน เมื่อ เขาไม่ได้พูดพ่อแม่ไม่ได้พูดผู้สูงอายุไม่ได้พูดแต่เราต้องนึกให้ออก นะครับว่าโอ้เราเติบใหญ่มาจนกระทั่งมี ฐานะอาชีพ ทุกวันนี้ ถ้าเราจะพอดูแลท่านได้ ก็เจ็บป่วย ช่วยพาไปหาหมอนี่อย่างผมเนี่ย ป่วยลูกเขยขับรถ พาไปพาไปโรงพยาบาล ลูกสาวพาไปโรงพยาบาลลูกชายพาไปโรงพยาบาล เจ็บป่วยช่วยดูแล นะอย่างน้อยโทรศัพท์ ไปหาผู้สูงอายุ ในครอบครัวของเรา นะให้กำลังใจกินข้าวหรือยังนอนหรือยัง มีอะไรหรือเปล่า นะมีอะไรโทรมานะไลน์มานะอยากกินอะไรบอกนะ ท่านก็บอกไม่เอาหรอกไม่กินหรอก นะเนี่ย ท่านลองไปดูหนังดิผมไปดูเรื่องนี้แล้วผมก็นั่ง ร้องห่มร้องไห้อยู่คนเดียว ผมเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว ฉากแรกเขาก็เริ่มจาก หลุมศพฮวงซุย นะฮะเหมือนตอนวันไปเชียงเม้ง ซึ่งผมก็ไปเชียงเม้งบ่อย นะทุกปี นะครับ ฉากจบ ก็ จบที่ตรงนั้นเหมือนกัน แต่ว่า คนเป็นอาม่า ไม่ได้นั่งพูดอยู่หน้าฮวงซุยแล้วไปนอนอยู่ในฮวงซุยแล้ว นะครับผมก็นึกถึง ตอนที่ไปฝังศพเตีย นะฮะ แต่ว่าแม้ว่าท่านจะจากเราไปแล้วผมก็ยังรู้สึก ว่านายบุญเกียแซ่ลี นะฮะเตี่ยผมยังอยู่กับผมไม่ได้ไปไหนเพราะว่า ชื่อบ้วนก็เป็นชื่อของท่านที่ผมเอามาตั้ง เป็นทิดบ้วนบางประมาทำไมเป็นบางประมาล่ะเอ้าก็เตี่ยผมพายเรือขายของระหว่างสุพรรณกับบางประมา ชีวิตเริ่มที่บางประมาผมก็จึงเป็นทิดบ้วน บางประมาแต่ชื่อจริงๆผมว่าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์คำว่าบ้วนกิยาพันธ์ก็มาจากพันธ์ของนายบ้วนเกีย นะครับเพราะฉะนั้นวันผู้สูงอายุ เรา ถ้าเราดูแล พ่อแม่ปู่ย่าตายายดี ลูกเรา เขาก็จะมองเห็นว่าอ๋อพ่อทำอย่างนี้กับปู่กับย่ากับตากับยาย เขาก็จะจดจำแต่ถ้าเขาไม่จำเอาไม่จำเราก็พึ่งตัวเองเราไม่ต้องมานั่งน้อยอกน้อยใจอะไร ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับ คารวะท่านผู้สูงอายุทุกท่าน ในประเทศไทยที่ได้สร้างผลงาน ได้รับใช้บ้านเมืองมาจนบัดนี้ นะขอให้ทุกท่านประสบความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับและในเวลาเดียวกัน ก็ ฝากลูกหลาน ว่า ดูแลผู้สูงอายุ ตามความเหมาะสม เพราะวันหนึ่งท่านก็จะต้องมาเป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ นะฮะวันสงกรานต์จะไปไหนมาไหนทำอะไรก็ขอให้ปลอดภัยด้วยกัน แล้วก็มีความสุขสนุกสนานในวันสงกรานต์นะครับ แล้วเราจะมาคุยกันเรื่องของ วันครอบครัวไทย นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร